เรารวมตัวกันอยู่
มารวมใจกันไว้
พร้อมก้าวเดินต่อไปภาคภูมิใจรักมั่นองค์กร
เราจับมือสร้างสรรค์ฝ่าฟันเพื่อราษฎร
ด้วยรักและเอื้ออาทรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์
ด้วยความหวังดี
ก็ตั้งใจให้เป็นการฝึกนักเรียนให้มีความรู้ มีความเคยชิน กับระบบการทำงานร่วมกันตามแบบสหกรณ์ ฝึกตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆ จะได้ชินไป ต่อมาถ้าเป็นชาวบ้าน เป็นราษฎรเต็มที่แล้ว ก็จะได้เข้าใจหลักการ และเข้าร่วมเป็นสมาชิกสหกรณ์ใหญ่ต่อไปได้ พระราชดำรัสสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2535 ณ ศาลาดุสิตดาลัย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงดำเนินตามรอยเบื้องพยุคลบาท พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการนำระบบการสหกรณ์มาส่งเสริม ให้มีการปฏิบัติใช้ในการดำรงชีวิตของราษฎร ทรงรับสั่งกับอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ นายเสงี่ยม มาหมื่นไวย เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2534 ให้มีการจัดการเรียนรู้วิชาการสหกรณ์ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้น้อมนำแนวพระราชดำรัสมาดำเนินการ โดยกำหนดให้วันที่ 7 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันสหกรณ์นักเรียน และมีการจัดกิจกรรม วันสหกรณ์นักเรียนเป็นครั้งแรก ในวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2552
สหกรณ์คือการทำงานร่วมกัน ปัญหาพันเราช่วยกันแก้ไข ร่วมกายร่วมจิต ร่วมคิดร่วมแรงร่วมใจ แก้ปัญหาได้เพราะเราใช้สหกรณ์ปัญหาแก้ได้หากเราใช้สหกรณ์
รวมทั้งเพื่อให้การเรียนการสอนวิชาสหกรณ์เกิดผลสัมฤทธิ์กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดทำโครงการโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โดยการจัดการอบรมแก่ครูผู้ทำหน้าที่สอนวิชาสหกรณ์และดูแลกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนโดยเริ่มดำเนินการครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2545 การจัดการเรียนรู้การสหกรณ์เป็นการบูรณาการวิชาสหกรณ์กับกลุ่มสาระวิชาอื่น 5 กลุ่มวิชา ได้แก่ กลุ่มสาระสังคมศึกษา กลุ่มสาระการงานอาชีพ กลุ่มสาระศิลปะ กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ และกลุ่มสาระภาษาไทย โดยในการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ได้กำหนดสาระการเรียนรู้แกนกลาง เรื่องสหกรณ์ไว้ในสาระเศรษฐศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องการสหกรณ์กับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 รายวิชาการสหกรณ์ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียน กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดให้มีกิจกรรมสร้างค่านิยม และปลุกจิตสำนึกให้นักเรียนได้เห็นความสำคัญของการออม โดยร่วมกับครูในโรงเรียน รณรงค์ให้เด็กนักเรียนดำรงชีวิตแบบพอเพียง พึ่งตนเอง ใช้จ่ายอย่างเหมาะสม เป็นการเชื่อมโยงสัมพันธ์กันของการสหกรณ์กับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งวิธีการบรรลุเป้าหมายของสหกรณ์และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีแนวคิดที่สอดคล้องกัน เน้นที่คนและสภาพแวดล้อม เน้นการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถประยุกต์ใช้แนวคิด ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการทำกิจกรรมต่างๆ ในครอบครัว โรงเรียน และชุมชน หากมีการนำระบบสหกรณ์และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาผสมผสานกัน จะได้ระบบใหม่ที่เรียกว่าการจัดการสหกรณ์ด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปใช้ในการบริหารงานสหกรณ์ตามแผนภาพดังนี้ ในพื้นฐานเบื้องต้นของสหกรณ์แต่ละคนต้องมีการพึ่งพาตนเอง มีความขยัน ประหยัด ความพอเพียง นำไปสู่การพัฒนาตนจนสามารถพึ่งตนเองได้ เมื่อทุกคนพึ่งตนเองได้ จึงมีการรวมกลุ่มเพื่อรวมคน รวมเงิน และเลือกผู้บริหารกิจการ สนับสนุนอย่างพอเพียง คือการร่วมกันดำเนินกิจการ และเมื่อแต่ละคนมีความมั่นคง ก็ส่งผลต่อกลุ่มคน ให้มีความมั่นคง ส่งผลต่อระดับชุมชน จนไปถึงระดับประเทศ ทำให้สังคมเกิดการกินดี อยู่ดี มีเสถียรภาพ ประเทศชาติเกิดความมั่นคงและยั่งยืน จากการจัดการเรียนการสอนวิชาสหกรณ์ โดยบูรณาการกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในภาคทฤษฎีและปฏิบัติ พบว่ามีสถานศึกษาหลายแห่งประสบผลสำเร็จในการจัดการเรียนการสอน จนนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพ การเรียนการสอน และคุณภาพชีวิตของผู้เรียน เกิดการบูรณาการของกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในภาพรวม ของระบบการจัดการเรียนการสอน และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียน ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ตามหลักการ วิธีการ อุดมการณ์สหกรณ์ และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นี่คือความงดงามของการสหกรณ์และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่มีเป้าหมายเดียวกัน ในการที่จะสร้างการกินดี อยู่ดี มีสันติสุข เกิดความมั่นคง และยั่งยืนของคนไทย